ที่ได้เลี้ยงมา พระคุณของท่านล้นฟ้ายิ่งกว่าทาราและแผ่นดิน ลูกขอบูชาเป็นอาจินตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยช่วยรักษา พระบิดามารดา ของข้าเถิด พระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่ เลิศกว่าสุทธาทาน ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี อันพระคุณใครใครในพิภพ ยังรู้จบแจ้งคำมาพำคาน แม่และพ่อมีบุญคุณต่อบุตรสุดประมาณ ขอกราบการระลึกถึงซึ่งพระคุณ เจ้าข้าเอ๋ยใครหนอใครให้กำเนิด จึงก่อเกิดเติบใหญ่ด้วยไออุ่น ทั้งกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกมาด้วยการุณ ด้วยคำจุนจนรอดพ้นเป็นคนมา ถึงลำบากร่างกายใจห่วงลูก ด้วยพันผูกดวงใจให้ห่วงหา หัวอกใครจะอุ่นเท่าอีกเล่านา คอยปอบเช็ดน้ำตาคาละทม เป็นแดนใจใสสะอาดปราดกิเลส เป็นสันเพศของบุตรพิสูจน์สม ความรักเปรียบเมตตานานิยม ประดูดลมชวเย็นใครเห็นดี หอบสังขารทำงานเลี้ยงลูกน้อย เกรงจะด้อยใจซ้ำต่ำศักดิ์ศรี จึงส่งให้ได้ศึกษาวิชามี ให้ได้ดีกว่าแม่พ่อหวังรอคอย เหมือนนกกาหาเหยื่อมาเพื่อลู กเพื่อความสุขหาทรัพย์ไว้ให้ใช้สอย ยามไกลภาคจากอุลาตั้งตาคอย ใจละห้อยนอนสะอื้นขึ้นคมสวง กลัวลูกลูกจะสำนึกพระคุณท่าน ช่างเนิ่นนานบางชีวาลาลับล่วง บางก็ป่วยจนแทบสิ้นแดดวง ลูกจึงห่วงเอาใจใส่ในกายา จะรอให้ใกล้ตายจึงกายไกล เป็นศพไปจึงรู้บุญคุณท่านนะ ยามท่านอยู่ควรรู้ชัดสร้างศรัทธา ตอบแทนคุณมารดาบิดาเอ่ยสาธุสาธุสาธุ
สาธ สาธุค่ะ
ุ
สาธุค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ